เพราะวายสองค่ะ และเป็นตัวแพงด้วยไงหนึ่งแสนทุนท้วนคุณผู้ชม โอ้โหทุนหนึ่งพันของเราไปสุดเกิน สุดเกินเบอร์ไปเยอะเลยโทรหาแม่แป๊บ <laughs> แม่ครับผมทำได้ <laughs> โคตรสุดรางวัลระดับเมกะกันเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชม ดูดูเอาให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่ารวยอย่างที่บอกไปฟอร์จูนวัวครับโคตรเดือดนะยิ่งเล่นผ่านสล็อตแปดแปดแปด HD ผมบอกเลยการันตีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกำไรให้คุณกลับบ้านแน่นอน กราบสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆมิตรรักแฟนเกมทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ Fortune Ox Ox นี่ <laughs> วัวทองพยองเดชนั่นเองนะครับในค่าย PG ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบมากๆนะครับพกมาอยู่ที่ หนึ่งพัน ทุ่นๆเลยกลมๆนะครับขออนุญาตเล่นไม้ละสามสิบปรับเทอร์โบก่อน อ่าไปสักสามสิบหมุนละกันซึ่งเกมนี้มันเฟี้ยวยังไงมันเฟี้ยวตรงที่นะครับมันสามารถจ่ายคูณสิบได้โดยที่สัญลักษณ์เดียวกันทั้งหน้าจอและมีฟีเจอร์เดียวคือกระโดดนะครับไม่มี free spin ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแบบบึมบัมซัมเบ้แน่นอนคุณผู้ชมที่สำคัญคือผมเล่นผ่านสล็อตแปดแปดแปด HD นะครับเป็นเว็บที่แตกง่ายมากๆจัดไปมาดูเลยละกัน ฟีเจอร์ของมันอย่างที่บอกไปคือกระโดดแบบนี้แหละ หลอกให้อยากและจากไปและและและกระโดดเรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้เต็มคาราเบลไปดี ผมบอกเลยนะขอแค่สัญลักษณ์เดียวกันยังไงก็จ่ายคูณสิบแน่นอนมาอ่างเปาไม่ใช่ตรุษจีนก็จะเอากับอ่างเปาเนี่ยโอ้โหนั่นแหละสวยงามหวานเจี๊ยบ เต็มคาราเบลไปก่อนคุณผู้ชม สามพัน แน่นๆครับสามร้อยคูณสิบคือถ้ามันจ่ายเต็มแถวเต็มกระดานเนี่ยมันจ่ายคูณสิบแน่นอนซึ่งฟีเจอร์ของมันจะหมุนจนกว่าจะจ่าย นะครับถ้าไม่จ่ายไม่ ถ้าไม่จ่ายเนี่ยไม่เลิกหมุนนะครับหมุนไปเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับโอ้โหเต็มคาราเบลไปก่อนนี่แดบแดบ <laughs> สวยงามครับ สามพัน แรกของเราโอ้โห สุดไม่สุดอะคุณผู้ชมดูไปอย่างไวแล้วแล้วโอ้โหหนูว่าจะกระโดดต่อเลย <laughs> สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดคือตำลึงนะครับคือตำลึงมันจะจ่ายสิบเท่าจากเดิมพันซึ่งสองตัวก็ยี่สิบเท่าสามตัวก็สามสิบเท่าอ่ะซึ่งมันเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากเล่นสามารถมาจัดกันได้ที่สล็อตแปดแปดแปด HD ซึ่งผมการันตีให้เลยสล็อตแปดแปดแปดแตกง่ายแน่นอนนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ ส้มรู้สึกว่าจะเป็นตัวถูกที่สุดนะครับไม่ส้มก็ประทัดที่ถูกที่สุดซึ่งก็ยังยังจ่ายแพงอยู่ดีและกระโดดหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าถ้าเองไม่กระโดดนะเดี๋ยวเจอกันไม้ละร้อยเดี๋ยวเจอกันไม่ต้องนี่กระโดดเลยโอ้โหขู่ปั๊บกระโดดปุ๊บขู่ปุ๊บกระโดดปั๊บตำลึงเลยหรือเปล่าตำลึงเลยหรือเปล่าโอ้โหไม่จ่ายไม่เป็นไรก็ไปกันต่อยาวๆไป ไม่เอาแบบนี้แบบนี้ไม่คูณสิบนะครับแบบนี้ไม่คูณสิบต้องเป็นสัญลักษณ์เดียวกันทั้งหมดถึงจะคูณสิบอู้ตัวนี้แพงตัวนี้แพงคุณผู้ชมตัวนี้แพงครับ ตัวนี้แพงแล้วไงอยากจ่ายแล้วกันโอ้โหหวานเจี๊ยบ เต็มคาราเบลไปต่ออีกหนึ่งดอกคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อ อู้แดบอีกรอบหนึ่งหกพันแน่นๆนะ หกสิบก็หกร้อยคูณสิบก็หกพันน่ะ คือถ้าเป็นอั่งเปาธรรมดาเนี่ยมันจะจ่ายร้อยเท่านะครับถ้าเป็นถุงทองจะจ่ายเอ่อ สองร้อยเท่า ถ้าเป็นตำลึงจะจ่าย หนึ่งพัน เท่าแปลว่าถ้าเราเบ็ดสามสิบมันจะจ่าย สามหมื่น ซึ่งมันเยอะเว่อร์ๆไปเลยขออนุญาตปรับมาเป็นไม้ละ ห้าร้อยเลยแล้วกันห้าร้อยเลยแล้วกันคิดอยู่นะครับคิดอยู่ว่าจะไปไม้ร้อยหรือห้าร้อยดีซึ่งผมว่าได้ได้ส่งมันมาดีมากๆล่ะนะเพราะเราเล่นผ่านสล็อตแปดแปดแปด เอช ดี นะครับอย่างที่บอกไปมันแตกดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะแตกโคตรง่ายได้โคตรชิลยิ่งเป็นเกมสไตล์ Fortune นะครับไม่ว่าจะเป็น Fortune วัว Fortune หนูนะครับ Fortune เสือแล้วก็ Fortune กระต่ายแตกดีหมดแต่ที่เฟี้ยวที่สุดคือ Fortune วัว fortune ox นั่นเองผมบอกเลยว่าโคตรเดือดและกระโดดไม้ละห้าร้อยขอแค่ตำลึงละขอแค่ตำลึงละอย่าเพิ่งจ่ายนั่นแหละไปสุดไปสุดอั่งเปาก็เอาละจังหวะดีไม่เอาประทัดพี่ชายผมไม่เอาประทัด <laughs> มันว่ะลุ้นดีจัดอะลุ้นดีจัดอะอู้ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาหนึ่งแสนถ้วนๆไปหนึ่งแสนถ้วนๆไม่จ่ายไม่เป็นไรไปกันต่ออย่างที่บอกไปมันหมุนจนกว่ามันจะจ่ายดอกนี้จ่ายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะวายสองค่ะและเป็นตัวแพงด้วยไงหนึ่งแสนถ้วนๆคุณผู้ชม โอ้ทุน หนึ่งพัน ของเราไปสุดเกิน สุดเกินเบอร์ไปเยอะเลยโทรหาแม่แป๊บ <laughs> แม่ครับผมทำได้ <laughs> โคตรสุดรางวัลระดับเมกะกันเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมดูดูเอาให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่ารวยอย่างที่บอกไป Fortune วัวครับโคตรเดือดนะยิ่งเล่นผ่านสล็อตแปดแปดแปด เอช ดี ผมบอกเลยการันตีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกำไรให้คุณกลับบ้านแน่นอน นะครับสล็อตแปดแปดแปดแตกง่ายแน่นอนไม่ต้องห่วงจัดไป หนึ่งแสนหกพัน นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันไม้พัน มีไหมว่าไม้พันรู้สึกว่าสูงสุดไม้ละ สี่พัน เลยนะ สูงสุดไม้ละ สี่พัน เลยนะคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นสายแบบทุนเวอร์ทุนวังๆนะครับทุนหลักแสนเนี่ยสามารถเล่นไม้ สี่พัน ได้เลยและกระโดดรอบเดียวผมการันตีให้เลยว่าแบบ สุดแน่นอนสุดในรุ่นแน่นอนนะครับเพราะสล็อตแปดแปดแปด เอช ดี เนี่ยถอนได้ทุกยอดนะครับไม่ต้องห่วงว่าถ้าเล่นได้แล้วจะถอนไม่ได้นะครับเว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงที่การันตีถอนได้ทุกยอดนะอย่างที่บอกไปผมเคยถอน สี่แสนห้าหมื่น เคยถอนมาแล้วนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยแบบไม่เกินหนึ่งนาทีอะโคตรไวอะไวจัดแล้วตัวแพงด้วยตัวแพงด้วยโอ้โหไม่จ่ายไม่เป็นไรไปกันต่ออย่างที่บอกไป มันหมุนเรื่อยๆอยู่แล้วคุณผู้ชมอีกแสนว่าอีกแสนว่านั่นแหละ โอ้สุดจัดเลย มันเกินปุยมุยคุณผู้ชม โอ้ big win หนึ่งแสนสองรอบสองแสนพวกหนึ่งพันเท่านั้น บ้าไปแล้วมันเกินไปเยอะแล้วมันเกินปุยมุย โอ้แดบอย่างงี้แดบอย่างงี้ แถวบ้านเรียกเสียหมดแล้วฮะช่วงนี้นะ คือทำกำไรต่อวันได้เยอะมากๆเลยกับสล็อตแปดแปดแปด เอช ดี นะครับบอกเลยว่าโคตรเดือดจริงๆขออีกนิดละกันขออีกนิดละกันไป เอาให้โดดอีกสักรอบหนึ่งแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ตำลึงมา โลภมากแล้วเริ่มโลภมากแล้วระวังนะครับถ้าโลภมากเดี๋ยวลาบหมูนี่ไปทรงหิวซะแล้วไปทรงหิวซะแล้ว สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เอาไงคุณผู้ชมไปต่อหรือพอแค่นี้ซึ่ง ส่วนตัวไปต่อดีกว่าแล้วแล้วแล้วโอ้โหไม้เดียวไม้เดียวเข้าไม้เดียวเข้าปรบมือฮะ เฮ้ย เอาดิอู้แปลว่าคิดถูกนะที่ไปต่อถ้าไม่ไปต่อเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าไม่ไปต่อเนี่ยจบ สองแสน แน่นอนแต่ถ้าไปต่อเนี่ยมีโอกาสได้แบบ สองแสนห้าหมื่น เลยนะ มีโอกาสได้ สองแสนห้าหมื่น เลยนะแล้วดอง หนึ่งแสน อีกหนึ่งดอก อู้เกินไปเยอะเลยครับ ตอนแรกคาดหวังแค่ ห้าหมื่น ล่อไปอีกแสนหนึ่งคุณผู้ชม เดือดเกิน สามแสนหนึ่ง อู้บ้าไปแล้วคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากเล่นมาจัดกันด่วนเลยที่สล็อตแปดแปดแปด เอช ดี นะครับสล็อตแปดแปดแปดแตกง่ายแน่นอนการันตีให้เลยนะครับของดีจัดๆพวก หนึ่งพัน ล่อไป สามแสน แล้วโคตรเดือดสำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ